การสร้างบารมีเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่ต้องทำและสามารถทำได้ทุกๆวาระหากมีจิตผ่องใสมีใจศรัทธาและกระทุ่มเทสร้างความดีอย่างเต็มกำลังอันดีงสองอันไม่มีประมาณก็ย่อมบังเกิดขึ้นจะทำให้เราสมปรารถนาในชีวิตเพราะ ตราบใดที่ชีวิตของมนุษย์ทุกคนยังไม่หมดสิน้นอาสวะกิเลสสิเบียงบุญก็ยังเป็นสิ่งยัาเป็นที่สุดของชีวิตดังนั้นเราจะต้องสร้างบารมีโดยมีใจเยี่ยงพระบรมโพธิสัตว์ที่ทุกลมหายใจของท่านเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอย่างเดียวเมื่อใจิตใจของเรา ฝักฝ่ายกับการสร้างบารมีอย่างแท้จริงจิตใจก็จะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลและมรรคผลที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปมีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในอุปเสนวังคันตะปุตตะเถราประธานะความว่า จริมังวัตะเตยไมหังภาวสพาเพสมุหตาทาเรมิอันติมังเทหังเจตวามารังสวานังเมื่อชีวิตของเราในภพสุดท้ายเป็นไปอยู่เราถอนภพขึ้นได้ทั้งหมดจะนำมานพร้อมทั้งเสนามานทั้งหลายแล้ว ทรงไว้ซึ่งร่างกายอันมีในที่สุดไว้ถ้อยคำมันเป็นมงคลน,นี้เนะี่ยเป็นคำกล่าวของพระอรหันตเถระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลท่านกล่าวมาด้วยความสมมนัตที่ตัวท่านเองสามารถบรรลุวัตถุประสงค์อันสูงสุดของชีวิตเป็นเสมือนเครื่องยืนยันว่า ท้ายที่สุดของทุกชีวิตที่เกิดมาแล้วสามารถเอาชนะพยามมารพร้อมทั้งเสนามมรทั้งหลายได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเพราะการชนะพยามมารพร้อมทั้งเสนาได้ชีวิตก็จะเป็นอิสระไร้เครื่องพันธนาการมีแต่ความสุขที่แท้จริง เป็นเอกันตะบรมสุขที่เกิดจากการบรรลุกายธรรมอรหัตพระเถระที่หลวงพ่อนำคำของท่านมากล่าวนี้ชื่อว่าอุปเสนวังคันตบุตรเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอย่างแท้จริงท่านมีประวัติชีวิตของการสร้างบารมีที่น่าอนุโมธนาอย่างยิ่ง ควรที่ลูกๆจะรับทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้อย่างท่านในอดีตยุคข,ของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าปัมุตระพระเถระได้เกิดในครอบครัวของผู้มีฐานะดีอาศัยอยู่ในกรุงหังสวดีในยุคนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีศูนย์กลางการเผยแผ่ธรรมะอยู่ที่นั้นพ่อค้าธนบดีและมหาชนต่างก็เป็นผู้ที่มีความเรื่อมใสในพระธรรมคำสอนรักในการสร้างบารมีทุกๆวันก็จะพากันมารวมตัวเป็นหมู่เป็นคณะ เดินทางไปติดพระวิหารเพื่อฟังธรรมกุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ก็เช่นกันพอเติบโตขึ้นเห็นผู้คนทั้งหลายพากันเดินไปเป็นกลุ่มกลุมดูเป็นประเบียบสวยงามก็เกิดความเลื่อมใสในหมู่คณะได้เดินตามสาธุชนเหล่านั้นไปถึงพระวิหาร แล้วก็นั่งฟังธรรมร่วมกับอุบาสกอุบาสิกาในวันนั้นพระบรมศาสดาทรงตั้งพระภิกษุองค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้หน้าเลื่อมใสตตำแหน่งเอตัคคะนี้เนะี่ยเป็นตำแหน่งที่พิเศษ ไม่ใช่จะมอบให้ผูดด้ใดผู้หนึ่งได้ทั่วไปผู้ที่จะได้ตำแหน่งเอตะทคะนี้เนะี่ยต้องสร้างบาร,รมีที่พิเศษกว่าผู้อื่นแล้วก็ตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้ามุ่งสร้างบุญอย่างเต็มที่จึงจะสมความปรารถนาได้ในวันนั้นกุรบุตนั้รน เห็นพระภิกษุอรหันต์ที่ได้รับการแต่งตั้งก็ปรารถนาจะเป็นเช่นนั้นบ้างตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้ตั้งใจอุปถากบำรุงพระบรมศาสดาอย่างเต็มที่ได้บำเพ็ญบุญจนตลอดชีวิตมีบุญวิเศษอย่างหนึ่งทีไ่ได้ทำในภพชาตินั้นก็คือมีอยู่วันหนึ่ง ท่านเห็นดอกกันนิกากําลังบานดูสดชื่นสวยงามจึงเด็ดดอกกันนิกาอำมาประดับที่ฉัดแล้วก็ยกฉัดขึ้นกัน้นถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ถวายบิณบาตด้วยข้าวที่ปรุงด้วยน้ำนมอย่างดีมีรสอร่อยประณีต โดยถวายพระภิกษุเก้ารูปมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระผู้มีพระภาคทรงเห็นกลุลบุตรนี้นะีตั้งใจบำรุงพระองค์และได้เอาดอกกัญญิกามาประดับฉัดถวายทรงมองเห็นมหานิสงที่บังเกิดขึ้นและทราบความปรารถนาของกลุลบุตรนี้ ทรงพยากรณ์ว่าดูก่อนมานพราะความที่ท่านเป็นผู้ที่มีจิตเลื่อมใสได้ถวายดอกกัิกาประดับฉัดและทานที่ท่านทำก็ละเอียดประณีตท่านจะได้สมบัติใหญ่จากเข้าถึงเทวสมบัติเป็นเท้าสักกะผู้เป็นใหญ่ในดาวดึงส์สาครั้ง จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่สมบูรณ์ด้วยจักรพรรดิสมบัติ21ครั้งและจะเป็นพระราชาอีกนับครั้งไม่ถ้วนในอนาคตก,การท่านจะได้บวชในศาสนาของพระสมณโคดมเราจะได้บรรลุธ,ธรรมขั้นสูงสุดชนะมารพร้อมทั้งเหล่าเสนามารอย่างสิ้นเชิง พอได้ฟังคำยากรจากพระบรมศาสดาก็ยิ่งทำให้ท่านเกิดมหาปีติอย่างท่วมทน้นและเชื่อมั่นในอานุภาพแห่งบุญที่ตนเองได้สร้างตั้งแต่บัดนั้นมากุลบุตรนี้ก็ยิ่งสร้างบุญเพิ่มขึ้นทุกๆวันพอละจากโลกนี้ไปแล้วได้เข้าถึงสวรรค์สมบัติ ตามพุทธภยากรสวอยที่พยสมบัติเป็นท้าสักกะถึง30ครั้งเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมีรัตนะทั้ง7ประการอีก21ครั้งได้เป็นพระราชาในประเทศสราชอีกนับครั้งไม่ท้วนไม่ว่าจะไปเกิดในที่ใดๆก็สมบูรณ์ บริบูรณ์ในสมบัติอันยิ่งใหญ่มีความสุขไปทุกภพทุกชาติในชาติสุดท้ายท่านเด้ม,มาเกิดในสมัยพุทธกาลถือกำเนิดในคันของนางรูปสารีพราหมณ์ในนาลันทคามญาติพี่น้องได้ตั้งชื่อให้ว่าอุปเสนะอปะเสนกุม,มาร เป็นกุม,มารที่มีสติปัญญาฉเฉลียวฉลาดมากเป็นที่รักของหมู่ญาติทั้งหลายพอเติบโตขึ้นก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนเจนจบพระเวทซึ่งเป็นความรู้สูงสุดของวรนนพรามเมื่อศึกษาเจนจบแล้วอุปเสนพรามก็มาฉุกคิดว่าความรู้ทั้งหมดที่ท่านมีอยู่นี้นะี่ย ไม่สามารถที่จะนำออกจากทุกข์ได้ยังเป็นความรู้ที่ทำให้ติดโลกติดพพท่านจึงหาทางที่จะหลุดพ้นจากวังวนของความทุกข์บุญในตัวที่เคยสร้างเอาไว้ในอดีตก็คอยตักเตือนอยู่อย่างนี้เนะี่ยจนกระทั่งได้ข่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลก และได้ออกประกาศพระสัทธรรมที่สามารถนำออกจากทุกได้อุปเสนพรรามจึงเข้าไปหาพระบรมศาสดาพระองทรงแสดงธรรมแก่พรามทำให้พรามเกิดความเลื่อมใสจึงตัดสินใจออกบวชในพระพุทธศาสนาบวชได้พรรษาเดียวหลังจาก อุปสมบทก็ได้กุรบุตรคนหนึ่งบวชในสำนักของตนแล้วก็พากุรบุตรนั้นเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาพระบรมศาสดาทราบว่าภิกษุบวชใหม่นั้นเป็นสัตธิวิหาริกของอุปเสนนภิกษุผู้มีภาษายังไม่ครบสิบจึงกล่าวติเตียนว่า เธอเป็นผู้ที่เวียนมาเพื่อความเป็นผู้มกักมากเกินไปอุปเสนาภิกษุถูกพระบรมศาสดาติเตียนอย่างนั้นก็คิดว่าสิ่งที่พระบรมศาสดาตักเตือนเรานี้เนะี่เป็นสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่จะให้เราได้คิดไม่ทำอะไรเกินตัวและไม่เหมาะไม่ควรกับภิกษุที่บวชใหม่ เราควรที่จะนำพระดำรัสนนั้นมาเตือนตนและเป็นกำลังใจในการปฏิบัติธรรมสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเราผู้ปรารถนาความหลุดพ้นเมื่อท่านคิดอย่างนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ตั้งใจทำความเพียรจนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต ในเวลาไม่นานหลังจากที่บรรลุพระอารหันต์แล้วพระอุปเสนะเถระก็สมาทานประพฤติทุดงควัดทั้งหมดด้วยตนเองแล้วก็ยังชักชวนให้ผู้อื่นปฏิบัติทุดงควัดนั้นด้วยข้อวัดปฏิบัติของท่านงดงามน่าเลื่อมใสามาก ไม่ว่าเพื่อนสหธรรมิกหรือสาธุชนทั้งหลายหากได้พบปะสนันนาและเห็นข้อวัดปฏิบัติของท่านต่างก็พากันชื่นชมเลื่อมใสและโจดจันจนเที่กล่าวขานพระบรมศาสดามองเห็นบุญในอดีตติ่พระเถระเคยตั้งความปรารถนาเอาไว้พระองค์จึงตั้ง ประเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้หน้าเลื่อมใสเห็นไหมจ๊ะว่าผลแห่งบุญนี้เนะี่ยไม่มีทอดทิ้งผู้ที่ตั้งใจสร้างบุญเอาไว้ดีแล้วแม้เกิดไปในภพชาติใ,ใดๆบุญก็ยังคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ส่งผลได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการชีวิตก็มีแต่ความสุขทุกวันทุกคืนเมื่อเรารับทราบเป็นอย่างนี้ก็ให้ตั้งใจมั่นในการสร้างบารมีให้จริงๆิขึ้นไปทำทุกๆบุญที่มาถึงเราทั้งทานศีลภาวนาและบุญวิเศษต่างๆให้ครบ สรุปก็คือบารมีสิบทัศให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์จะได้ละเลยการสร้างบุญผลบุญที่เราสร้างไว้ไม่มีท่อทิ้งเราไปไหนเราต้องได้รับผลอย่างแน่นอนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีมหาสมบัติจักรพรรดิสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้นให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดงปัญญาสว่างสวัยก้้าวถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน